ร่วมสื่อสารงานรัฐพัฒนาประเทศไทยในรายการ ประเทศไทยก้าวหน้า ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา FM 89.5 เมกะเฮิรตซ์ ในช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังมีเรื่องราวนะครับหนึ่งเรื่องราวนำมาฝากกันเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือในการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับที่เป็น MOU ระหว่างไทยกับเกาหลีนั่นเองเพื่อที่จะหนุน การลงทุนนะครับอุตสาหกรรมขั้นสูงใน EEC นะครับ นายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบร่างบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับและสำนักงานส่งเสริมการค้าและการลงทุนแห่งสาธารณรัฐเกาหลีฉบับใหม่นะครับ และได้อนุมัติให้เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพิเศษภาคตะวันออกหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเป็นผู้ลงนามบันทึกความเข้าใจฉบับใหม่ของฝ่ายไทยนะครับ ร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการ การนโยบายนะครับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกและสำนักงานส่งเสริมการค้าและการลงทุนแห่งสาธารณรัฐเกาหลีฉบับใหม่นี้นะครับจะเป็นกรอบความร่วมมือในการส่งเสริมความสัมพันธ์ในด้านธุรกิจ และอุตสาหกรรมระหว่างไทยและเกาหลีใต้นะครับที่มุ่งสนับสนุนให้เกิดการลงทุนในพื้นที่ EEC ของไทยนะครับโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมีสาระสำคัญดังนี้นะครับ ข้อที่1ครับ ขอบเขตความร่วมมือทั้งสองฝ่ายจะส่งเสริมภาคเอกชนของทั้งสองประเทศเข้ามาแสวงหาโอกาสทางธุรกิจในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันนะครับและจะมีการแบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์และมีความเป็นปัจจุบันรวมถึงให้การสนับสนุนโดยตรงแก่บริษัทและโครงการต่างๆนะครับ นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายจะส่งเสริมความร่วมมือในอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเช่นระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์นะครับ เกษตรกรรมขั้นสูงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพดิจิตอลการพัฒนาเมืองอัจฉริยะประมาณนี้นะครับผม ข้อที่2ครับบันทึกความร่วมมือดังกล่าวนะครับมีผลบังคับใช้3ปีเมื่อทั้งสองฝ่ายมีการลงนามนะครับ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่าที่ผ่านมานะครับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกนะครับและก็สำนักงานส่งเสริมการค้าและการลงทุนแห่งสาธารณรัฐเกาหลีนะครับได้มีความร่วมมืออย่างใกล้ชิดและดำเนินการตามบันทึกความเข้าใจฉบับเดิมที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนปี 2562 นะครับโดยใช้มาตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนปี 2562 และได้สิ้นสุดการบังคับใช้เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2565 ที่ผ่านมา ซึ่ง ได้รับสนับสนุนนะครับให้เกิดการลงทุนในพื้นที่ EEC ของไทย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวความร่วมมือระหว่างไทยและเกาหลีใต้ เพื่อที่จะหนุนอุตสาหกรรมนะครับในเขตพื้นที่ EEC นั่นเองนะครับ